จั๊กจั่นสุดเซอร์ไพรส์หลังถูกแฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงาน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับนักแสดงสาวจั๊กจั่น อคัมย์สิริ สุวรรณศุข ที่ล่าสุดมีข่าวดีถูกแฟนหนุ่มนอกวงการ เค วัฒนา เจริญศักดิ์วัฒนา ทายาทรุ่นที่ 2 ของสุพรีมทีม สวมแหวนขอแต่งงานแล้วเรียบร้อยหลังศึกษาดูใจกันมานาน 2 ปี โดยงานนี้หนุ่มเคได้แท็กทีมเพื่อนๆทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ย่านพหลโยธิน ซึ่งสาวจั๊กจั่นก็ได้เผยภาพผ่านอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่า I do 21.08.2020 #JJKStories งานนี้ก็มีเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการ รวมถึงแฟนละครแห่แสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงกันจำนวนมาก